จัดการกับ เขมรเนี่ย คือจะไม่มีการเจรจา เราจะไม่ใช้วิธีการเจรจาถ้าลุกเข้ามาก็ยิงเลย ยิงก่อนเจรจาทีหลัง ไม่เหมือนกรณี ที่เกิดขึ้นกับไทยไทยจะเจรจาก่อนจะประท้วงก่อนลาวจะไม่มีการเจรจาหรือการประท้วงถ้าลุกเข้ามาก็ยิงกันก่อน ยิงเสร็จแล้วค่อยว่ากัน ส่วน ของเวียดนามนั้นเวียดนามบอกว่าถ้าหากกัมพูชาหรือฮุนเซนยังมีพฤติกรรมแบบนี้ เวียดนามจะเปลี่ยนกัมพูชาเป็นอีกจังหวัดหนึ่งของเวียดนาม
พ่ายแพ้ยับเยินจากการเปิดศึกสงครามสู้รบจะแย่งชิงดินแดนไทย สุดท้ายต้องจบลงไปแบบเหงาหงอย เพราะตัวเองเสียหน้า เป็นฝ่ายขอหยุดยิงก่อน นำไปสู่การเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ ถึงแม้ว่าวันนี้เรื่องราวระหว่างไทยกับกัมพูชายังไม่สงบลงแบบถาวร แต่ก็ลดการสูญเสียลงไปเป็นจำนวนมหาศาล เนื่องจากไม่มีการสู้รบรุนแรงเหมือนช่วงปลายปีที่ผ่านมาแต่ก็ใช่ว่ากัมพูชาจะสงบเสงี่ยมเจียมตัวอยู่นิ่งเฉย กลับกลายเป็นหันไปเปิดศึกใส่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาว กับการยั่วยุปัญหาเดิมๆ นั่นคือการล้ำเส้นเขตแดนของประเทศลาว เป็นเหตุให้ทหารลาวต้องเดินออกลาดตระเวนอย่างถี่ยิบ ล่าสุดเพจลาวมองไทยได้เผยแพร่ข้อมูลระบุว่า เรื่องนี้จริงๆมันไม่ใช่ว่าเพิ่งมีประเด็นครับ เขมรมันตัดถนนเข้าไปในดินแดนลาวเป็นประเด็นมาตั้งแต่ปี 2017 แล้วสมัยนั้นลาวเอาทหารลาวมาเฝ้าชายแดน 30 คน เพื่อไม่ให้เขมรทำถนนล้ำเข้ามาในดินแดนลาว เขมรที่นำโดยฮุนมาเน็ตสมัยเป็นผบ.ทหาร ยกกำลังทหาร 5,000 มาขับไล่ทหารลาว 30 คนออกไป ทหารลาว 30 คนหรือจะสู้ทหารเขมร 5,000 เลยต้องแบกเป็ดแบกไก่ ทิ้งฐานหนีกลับบ้าน เสร็จแล้วฮุนมาเน็ตก็เอาธงเขมรไปปักตรงฐานลาว แล้วก็ยึดฐานทหารลาวนั้นเป็นฐานเขมรเลยวันรุ่งขึ้น ฮุนเซนก็บินไปลาว ไปเจรจากับทองลุน นายกลาวสมัยนั้น แต่ไม่รู้ว่าไปเจรจากันอีท่าไหนนะ อยู่ดีๆ ข่าวก็เงียบไปเลย ขณะเดียวกันเพจ Facebook กรุงเทพวันนี้ โพสต์คลิปวิดีโอระบุว่า วันนี้เป็นวันที่ 30 ธันวาคม 2568 ทหารลาวพักกินข้าว หลังจากเดินลาดตระเวนพื้นที่ชายแดนเขมรมาทั้งวัน ช่วงนี้ทหารลาวระมัดระวังพื้นที่ชายแดนเขมรมากขึ้นเป็นพิเศษ
นี่มันเป็นกรณีที่ สมเด็จฮุนเซนหรือฮุนเซนเนี่ยใช้เป็นกลยุทธ์ ในการ รวบรวมความศรัทธาจากคนกัมพูชา เพราะ ด้วย ประวัติศาสตร์ของกัมพูชานั้นเป็นประเทศที่ถูก คนอื่นลุกลานมาโดยตลอดในประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นตกอยู่ภายใต้ การ อารักขาของไทยถึง 432 ปี ออกจากไทยก็ไปอยู่ภายใต้การอารักขาของยวน นั่นหมายถึงว่ากัมพูชาไม่เคยที่จะเผยอ ขึ้นมาเป็นชาติ ที่มีความมั่นคงในชาติของตนเองเลย จากยวนก็มาไทย จากไทยก็ไปอยู่กับฝรั่งเศส เขาเรียกว่ามันเป็นปมด้อยทางประวัติศาสตร์ของชาติกัมพูชา ฮุนเซนก็จับเอาจุดนี้มาเพื่อที่จะ ปลุกระดมความศรัทธาให้เกิดขึ้นกับตัวเขาเอง มันเป็นกลยุทธ์ ฮุนเซนเวลามีปัญหาหรือเวลาต้องการจะได้รับการสนับสนุนจากคนเขมรในประเทศฮุนเซนก็จะสร้างสถานการณ์เพื่อจะไปลุกลานเอาที่ดินของประเทศอื่น เอาดินแดนของประเทศอื่น เช่นลุกลานไปที่ ประเทศเวียดนาม ลุกลานไปที่ ประเทศลาว ซึ่งแต่ละสถานการณ์ฮุนเซนจะประเมินว่า รัฐบาลเวียดนาม ในขณะนั้น มีความสัมพันธ์ที่ดีกับตนไหม หรือรัฐบาลเวียดนามในขณะนั้น สามารถจะเจรจากันได้ไหม ถ้าหากมีการเปิดศึกสงครามกันขึ้น หรือรัฐบาลลาวในช่วงเวลานั้นเป็นรัฐบาลที่อ่อนแอ ฮุนเซนก็จะดำเนินการ ใช้กลยุทธ์ ส่งชาวเขมรนี่บุกเข้าไปยึดเอาแผ่นดินเหมือนที่ทำกับไทย เคยจัดการ บุกรุกเข้าไปยึดเอาแผ่นดินที่ลาวจนกระทั่งเกิดมีเหตุศึกสงครามจะยิงกัน แล้วก็มีการใช้อาวุธกันอยู่ช่วงหนึ่ง เวียดนามเหมือนกัน ก็เคยบุกเข้าไปยึดเอาแผ่นดินเวียดนาม เวียดนามก็ใช้ไม้แข็งใช้ความรุนแรง และสุดท้ายฮุนเซนก็ต้องถอย ฮุนเซน ใช้วิธีการเดียวนี้กับประเทศไทยเหมือนกัน ฮุนเซนจะลุกทางการเมืองและการทหารเมื่อรัฐบาลของไทยอ่อนแอ หรือรัฐบาลของไทยเป็นพวกเดียวกัน หรือรัฐบาลของไทยอยู่ภายใต้การบงการหรือแบล็กเมย์จากฮุนเซนได้ เหมือนกรณีรัฐบาลจากตระกูลชินวัตร มันเป็นกลยุทธ์ของฮุนเซนที่ใช้ในการรักษาอำนาจของตนเองมาโดยตลอดครับ ของลาวกับกัมพูชาโอกาสที่จะบานปลายก็มี เนื่องจากว่า ศักยภาพทางกองทัพระหว่างลาวกับ กัมพูชานั้นไม่ได้มีใครเหนือกว่าหรือใครด้อยกว่า เพียงแต่กองทัพลาวมีกองทัพอากาศที่ เหนือกว่า กัมพูชาพอสมควร คือมีเครื่องบิน ขับไล่มีเครื่องบินไอพ่น ส่วนของกัมพูชามีเครื่องบินแต่ไม่มีนักบิน นี่คือสิ่งที่แตกต่างกัน ส่วนกำลังทหาร ครับกำลังทหารราบนั้นก็น่าจะสูสีคู่คี่กันอยู่ครับ หมายถึงว่าอำนาจการยิง ระหว่างกองทัพลาวกับกองทัพกัมพูชานั้นมีอำนาจใกล้เคียงกัน เนื่องจากประเทศลาวมีประชากรเพียงแค่ 7 ล้านคน กำลังทหารประจำการก็มีน้อย อาวุธก็ได้รับการสนับสนุนจากค่าย คอมมิวนิสต์เหมือนกับที่ กัมพูชาได้รับ แต่ว่าที่ลาวเหนือกว่าคือลาวมีกองทัพอากาศส่วน กัมพูชาก็มีกองทัพอากาศแต่ไม่มีนักบิน จัดการกับ เขมรเนี่ย คือจะไม่มีการเจรจา ลาวจะไม่ใช้วิธีการเจรจาถ้าลุกเข้ามาก็ยิงเลย ยิงก่อนเจรจาทีหลัง ไม่เหมือนกรณี ที่เกิดขึ้นกับไทยไทยจะเจรจาก่อนจะประท้วงก่อนลาวจะไม่มีการเจรจาหรือการประท้วงถ้าลุกเข้ามาก็ยิงกันก่อน ยิงเสร็จแล้วค่อยว่ากัน ส่วน ของเวียดนามนั้นเวียดนามบอกว่าถ้าหากกัมพูชาหรือฮุนเซนยังมีพฤติกรรมแบบนี้ เวียดนามจะเปลี่ยนกัมพูชาเป็นอีกจังหวัดหนึ่งของเวียดนาม ฮุนเซนก็เลยเลิกที่จะไปต่อแยกับเวียดนามตั้งแต่นั้นมาเลย ใน พื้นฐาน ของระบบการปกครองของฮุนเซนอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยู่ที่ฮุนเซน ซึ่ง ถ้าคนจะชิงอำนาจจากฮุนเซนเนี่ยเขาจะไม่ยอมทำให้ฮุนเซน รู้ว่าตัวเองคิดที่จะโค่นอำนาจของฮุนเซน นี่คือระบบ ที่เกิดขึ้นในพรรคประชาชนกัมพูชา ดังนั้นกรณีของเตียบัน และลูกชายก็คือเตียเซยฮา เขาจะไม่แสดงอะไรก็ตามให้ ฮุนเซนเกิดความหวาดระแวงสงสัย โดยเด็ดขาด เมื่อไหร่ก็ตามที่ เตียบันหรือเตียเซยฮา แสดงให้ฮุนเซน รู้ว่าไม่สามารถไว้วางใจได้หรือมีความสงสัยในความจงรักภักดี วันนั้นก็เป็นวันที่เตียบันกับเตียเซยฮาจะถูก กำจัด เพราะทุกคนเห็นมาตลอดไม่ว่าจะเป็นกรณีสินสงหรือไม่ว่าจะเป็นกรณีนายทหารคนอื่นๆที่ฮุนเซนมีความสงสัยว่าไม่จงรักภักดีก็มีเหตุเช่น เฮลิคอปเตอร์ ตก เสียชีวิตยกลำหรือขับรถไปแล้วรถตกถนนเสียชีวิตอย่างกรณีพลตรีนวลโนซึ่งเป็นแกนนำเขมรแดงเนี่ยอยู่ดีๆก็ขับรถไปแล้วรถเสียหลักตกลงไปข้างทางเสียชีวิตซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่หลายคนใน วงอำนาจของฮุนเซนรู้ดีส่วนกรณีที่มีความ แตกแยกหรือจะรบกันเองนั้นน่าจะเป็นกรณีที่ฮุนเซนหวาดระแวง พฤติกรรมของประเทศจีน ซึ่งจีนวันนี้ได้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเข้าไปโอบอุ้มและจะสนับสนุนเจ้าฟ้านโรดมจักราวุธให้เป็นผู้นำกัมพูชาต่อจากฮุนเซน ส่วนกรณีที่ฮุนเซนจะต้อง ไม่ทำให้เกิดขึ้น นั่นคือ คำยุยงปลุกปั่นของสมรังสี เพราะถ้าเกิด ประชาชนชาวกัมพูชาเชื่อในคำยุยงปลุกปั่นของสมรังสี แล้วลุกขึ้นมาเดินขบวน ต่อต้านฮุนเซน ขับไล่ฮุนเซน ฮุนเซนก็จะใช้วิธีการที่ทำมาตลอดก็คือการปราบปรามอย่างจริงจัง แต่ในสถานการณ์ที่ฮุนเซนขาดความน่าเชื่อถือประชาชนสิ้นศรัทธา หากฮุนเซนใช้ความรุนแรงในการปราบ จลาจลปราบการประท้วง มันจะทำให้ฮุนเซนไม่สามารถจะคุมสถานการณ์ในประเทศกัมพูชาได้
ห้ามพลาด